สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ หรือว่า สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးယႃႉၵပ်းၼွင်ႉ Buakaew Kengtung ထႅင်ႈမိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew ၼၼ်ႉ တေပႃးပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၵႂႃႇတီႈၼႂ်းထႅင်ႈယဝ်ႉ။ လႄႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew တေမီးဢီႈသင် သၼုၵ်ႉသၼုၵ်ႉ မႃးပၼ်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းလႆႈတူၺ်းထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ပႅပ်ႇမူၼ်ႈမူၼ်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew ၼၼ်ႉ တေပႆဢဝ်ၶဵၵ်ႉၶႃႈ။ ၶဵၵ်ႉဝၼ်းၵိူတ်ႇၶႃႈ။ ဢူၺ်း ၶဵၵ်ႉဝၼ်းၵိူတ်ႇ ဝၼ်းၵိူတ်ႇဢီႈၽၢႆႇ ဝၼ်းၵိူတ်ႇၼွင်ႉ Buakaew ႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝၼ်းၵိူတ်ႇၶွင်ၼွင်ႉ Buakaew ၶႃႈ။ တႄႇပဵၼ်ဝၼ်းၵိူတ်ႇၼၢင်းဢဵၵ်ႇၶျွင်ႈၶွင်ၼွင်ႉ Buakaew ၶႃႈ။ ႁဝ်းတေပႆဢဝ်ၶဵၵ်ႉတီႈၼႂ်းဝဵင်းၽွမ်ႉၽွမ်ႉၵၼ်ၶႃႈ။ လႄႈၶဵၵ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉ တီႈပဵၼ်ဢၼ်ၼွႆႉဢႃႈ တီႈပဵၼ်ဢၼ်ယႂ်ႇဢႃႈ ပႆတူၺ်းတီႈဝဵင်းၸွမ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁၵ်ႉ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ လႄႈထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၶိုဝ်း ၶဵၵ်ႉၼၼ်ႉ တီႈပဵၼ်လၢၼ်ႉလႂ် လႄႈတီႈပဵၼ်လၢၼ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ไปတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ วันนี้นะคะ ก็คือน้องบัวแก้วเนาะ ก็จะไปเอาเค้กวันเกิดนะคะ ที่เวียงนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของนางเอกช่องของน้องบัวแก้วนั่นเองนะคะ นั่นก็ได้แก่น้องจ๋ามพองเนาะ แล้ววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเค้กที่เวียงที่น้องบัวแก้วจะไปเอานั้น จะเป็นเค้กแบบไหน แล้วจะเป็นร้านที่ไหน แล้วจะเป็นเค้กหน้าตาแบบไหน ลุ้นมาก ขนาดตัวน้องบัวแก้วยังลุ้นเลย ขนาดไม่ใช่เจ้าของวันเกิดนะ ทุกคนยังลุ้นเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเอกของเราด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน ลุยเลยค่ะ ก็ได้มาถึงที่ร้านเค้กแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เค้กที่เราสั่งก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ แล้วဢၼ်တဵၼ်းမၼ်းၼေႃႈပီႈ ป้า อ๋อ ป้าที่ไหนอะ อ๋อ เส้นหนึ่งก็เดี๋ยวนั้นเนาะ นี่เลยนะคะ เพิ่งเอาออกตู้เย็นมาใหม่ๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ สวยงามมาก สวยกว่าในรูปอีกค่ะทุกคน นี่ นี่เลยค่ะ อุ๊ย ขั้นตอนต่อ แล้วเค้กที่ในร้านก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ดูเป็นเอลซ่านะคะ <laughs> น่ารักสุดๆเลย เค้กที่นี่นะคะ แล้วน้องแก้วชอบที่นี่มาก เพราะว่าจะจัดงานวันเกิดทีไรเนาะ ต้องมาสั่งเค้กที่นี่ตลอดเวลาเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ทางนี้เขาจะมีเค้กจิ๋วให้ด้วย นี่เลย แล้วก็เค้กสายรุ้งด้วยนะคะ ที่ชอบกิน นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแก้วจะขอ อ๋อ ชื่อร้านเนาะ ชื่อร้านเนี่ย ตรงนี้ไม่มีติดเนาะ น่าจะมีตรงนู่น อันนั้นนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านชื่อว่า ฮะ สวิตเบเกอรี่นะคะ เบเกอรี่เนาะ ร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่นี่เลย ใครอยากจะรู้นี่เลย อยู่ตรงนี้เลย ก็ใครอยาก เมื่อวานเนาะ มีพี่ FC บอกว่าวัดพระเจ้าหลวงมีกี่ชั้น นับเลยค่ะทุกคน นับเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ วิวสวยมาก แล้วหน้าร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตะกี้ไม่ได้ถ่ายหน้าร้านให้ทุกคนได้เห็นเลยอ่ะ เข้าไปถ่ายข้างในออกมานะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแก้วจะขอไป จ่ายเงินก่อนนะคะทุกคน เค้กอันนี้ก็จะเป็น 3 ปอนด์นะคะ จะประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นเรื่องแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ต้องมาจอดตรงที่ตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าข้างหน้านะคะ เขามีการ จะบอกว่า ตรวจโควิดเนาะก็คือเขาจะแทงรังนะคะ คือจะ ตรวจโควิดจากรังก็คือมันจะต้องเอาที่ตรวจโควิดอะเสียบเข้าไปในรังก็จะทำให้มันเจ็บ ก็เลยไม่มีใครไปเลยค่ะทุกคนดูนี่มีคนรอเป็นแถวยาวกันเลยนะคะ แล้วเค้กของเราตอนนี้ก็มีตำหนิแล้วเดี๋ยวนกแก้วจะถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่เลยค่ะฮ่าฮ่าฮ่าความผิดของน้องแก้วคนเดียว คืออะไรทำให้เค้กมีตำหนิแล้ว เพราะว่า เนี่ย กุหลาบเนี่ยมันหล่นลงมา เนื่องจากน้องแก้วมาคนเดียวไม่ได้มีใครมาด้วย น้องแก้วถือเองแล้วขับเองต้องขับแบบช้าๆ แล้วก็ต้องถือแบบระมัดระวังมากเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้มันมีตำหนินะคะ ทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราเอาหลอกกุหลาบอะเนาะ เอาขึ้นไป ปักที่เดิมมันก็ตำหนิมันก็จะลบออกไปหายได้นะคะ <laughs> ความผิดพลาดของน้องแก้วในวันนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะหัวเราะดีหรือว่าจะเศร้าดีนะคะ ดูสิ แล้วก็ลงไปทับ Happy Birthday ด้วยเลยนะคะ เนี่ยดอกไม้เนี่ย ฮ่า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  ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แบบนี้สิคะทุกคน ดูสิ เค้กรู้สึกว่าเท่าที่ดูแล้วเนาะ รู้สึกเหมือนมันจะละลายแล้วนะเนี่ย นี่ เพราะตรงนี้อากาศมันร้อนนะคะ คือเราก็รออยู่ที่ลานนะ เพราะว่าไม่กล้าไปกลัวเจ็บนะคะ <laughs> นี่ดูสิ เยอะมากเลย รอกันเป็นแถวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เค้กสวยๆ หรือว่าเค้กบวมๆ ไปให้น้องเขากันแน่นะคะ ตอนนี้ <laughs> คงจะต้องบอกว่าเป็นความผิดของน้องบัวแก้วนะคะ ที่มาเอาแบบไม่ตรงเวลาเลยอ่ะ คือเขานัดไว้ตอน 10 โมง แล้วก็มาตอน 10 โมงไง แต่พอเข้าตอนเข้ามาได้ตอนจะออกไปอะมันออกไปไม่ได้อะทุกคนจะให้น้องแก้วทำไงดีอะตอนนี้อะ ตอนนี้ก็คือมาถึงบ้านน้องเขาแล้วนะคะ ก็จะมาช่วยน้องเขาจัดก่อน วันนี้ไม่มีของขวัญให้นะ น้อยใจไหม
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว ถ้ามาก็ดีใจแล้ว ถ้าไม่มาคือแบบไม่มีใครเลยอะ
แล้ววันนี้สั่งเค้กไหม
สั่งค่ะ
กี่ปอนด์
บอลเดียว
ปอนด์เดียว เท่าไหร่เท่าไหร่ปอนด์หนึ่งเท่าไหร่
20,000
ปอนด์หนึ่ง 20,000 20,000 จัด แล้วตอนนี้นี่คือจะต้องเตรียมเมนูอะไรเนี่ย
จะทำสุกี้แล้วก็หมูกระทะ
สุกี้กับหมูกระทะ
ใช่
เอาหมูนี่เอาตีประโยชน์เขากะ
ซื้อเวงมา
ซื้อเวงกันเนาะเหมือนจะมาเวงอะ
เออมันก็เป็น
ไปอันนั้นน่ะไปที่เหมือนไปเจ้าอะกะ
ไปตั้งแต่มันนี่ตื่นตั้งแต่6 โมงมันในหนังในนอนแต่
<laughs> ดูนี่ทุกคน น้องเขาไปซื้อมาเต็มเลย แล้วก็ซื้อหม้อของจิ้มจุ่มมาด้วย แล้วก็นี่ดูสิ เยอะมาก น้องเขาซื้อมาเนี่ย เป็นผักเป็นอะไรก็ไม่รู้ น้องเขาจัดการหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวช่วยน้องเขาก่อนแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมนะคะทุกคน น้องเอ๋ย น้องเป็นคนภาคอะหยังอีสังมากินแครอท <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย
งงงงงงไปเลย
แครอทเอาใส่อะไรคะน้อง
มาล่า
หม่าล่า
หมาเลอหมาเลอ
หม่าล่านะคะ จะเอาแครอทมาใส่หม่าล่าแดงแดง นี่น่ากินมาก ขอเอาก่อนเลย
โอเค อร่อยฉันพูดว่าอร่อย
มันจะกรอบๆเนาะ
โอ้ยอันนั้นล้าง
นี่ ล้างไว้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็นี่ก็ล้างแล้ว
ไม่อัน
แล้วอันนี้คือน้ำซุปนะคะ อยู่ในหม้อ นี่เลยน้ำซุปนะคะ
ให้มันละก้อน
น้ำซุปของจิ้มจุ่ม หรือว่าอีกอย่างอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น จะบอกว่าหมูกระทะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้คือเส้นหม่าล่าของเรานะคะ ในวันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักที่ล้าง แล้วก็ติบิด อันนี้จะเป็นหม้อจิ้มจุ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> น้อง แกะอีกปีแล้วนะ
ค่ะ
<laughs>
ก็ถือว่ายังได้อยู่ยังไม่เข้าเลขสองนะคะ
แล้วตอนนี้เข้าเลขอะไรแล้ว
เลขหนึ่งอยู่ไง ก็เลขหนึ่งไงเลขหนึ่งเหรอ
หนึ่งอะไร 19เหรอ19หรือ18
18ก็หนึ่ง
18ก็ยังโอเคอยู่เนาะ
หมายถึงอายุใช่ไหม
<laughs> แล้วน้องใจพี่หมายถึงอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวจะขอช่วยน้องเขาก่อนดีกว่า ไม่ใช่ว่านั่งแล้วแซวน้องเขาอยู่ตลอด <laughs> น้อง ทำไมหน้าน้องเหมือนแครอทจังเลยอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
มันร้อนมั้งร้อนมันจะร้อนแหละ
<laughs> ทำไมน้องไม่มัดผม
ไม่รู้
เวลาทำต้องมัดผมสิน้อง
คือแบบ
จะได้ทำแบบสะดวกนิดนึง
คือปกติแบบไม่ค่อยชอบหมายถึงไม่ชอบมัดผม
ดู แซวน้องเขาจนหน้าแดงจริงด้วยทุกคนดูสิ
เยอะอะ
แซวน้องเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ พี่แซวน้องเนี่ยมีพี่ FC ชอบอยู่เหมือนกัน แต่มีบางคนบอกว่าอย่าแซวน้องเขาแรง เดี๋ยวน้องเขาไม่กล้าออกกล้องด้วย <laughs> นี่เลยนะคะ น้ำพริก ต้นแก้มของน้องจ๋ามพองของเราเละหมดแล้ว เพราะว่าโดนหั่นหมดแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องเลย
ดูสิแก้มของเขา
ไม่เกี่ยวอะไร
เละหมดแล้วนะคะ ทุกคนดูสิ เพราะอะไร เพราะฝีมือเขาล้วนๆเขาเป็นคนสับ <laughs> เขาสับให้มันเละเลยอ่ะ
มีหักอะ
<laughs>
ทำไปด้วยกินไปด้วย
มีแบบนี้ด้วย น้องน้องระวังนะมีคนเห็นนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> เราจะประมาณนี้ ที่เราจะใส่หม่าล่าเนาะก็หน้าตามันน่ากินมากเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็กรอบแล้วก็หวานด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยนี่เลยค่ะ จะประมาณนี้เลย แก้มของน้องสาวเราเละแล้วค่ะ เละตุบเปะหมดแล้วนะคะ เหมือนหนอนเลยเนาะหนอนตัวเล็กๆกระดึบกระดึบอะ
เดี๋ยวกินไม่อร่อยนะ
เดี๋ยวกินหนอนที่มันอยู่ตามผักเนาะกระลึบกระลึบตามผักใช่ไหม
อันนี้มันอีกปล่อยแล้ววะ
อันทีนี้มันใครกว่าทีเนี้ย อ้าวสีสันสวยงามมากดูสิคะเป็นผักนะคะ ทุกคน นี่แครอทของเราแล้วก็อันนี้จะเป็น น้องอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไม่รู้แล้ว <laughs> ไม่รู้แล้ว แล้วก็อันนี้คือถั่วนะคะ ทุกคน ได้ทำไว้หมดแล้วน่าอร่อยมากแต่ว่าเยอะมากเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะแนะนำตัวหน่อยสิคะ <laughs> น้องเขาอันนี้คือครั้งแรกที่ออกกล้องเนาะก็จะเขินๆนิดนึงนะคะ ก็สาวกระเต่าใช่ไหม กระเต่ากลางหน้าเนาะใช่แล้วค่ะ สาวกระเต่ากลางหน้านะคะ ก็คือ จะบอกว่าเพื่อนของน้องจามพองนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้เขามาช่วยในงานนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนน้องเขาก็สั่งมาเหมือนกันนะ นี่เลย แต่ก็ขอแอบบอกไว้นิดนึงนะคะว่าเราก็ยังไม่ได้บอกน้องเขาว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์ขอเซอร์ไพรส์อีกแป๊บนึงค่อยเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ตอนนี้คืออันนี้คือของน้องเขาเดี๋ยวให้น้องเขาแกะเองดีกว่า <laughs> แต่อันนี้ ปอนด์ครึ่งนะคะ แต่ดูรู้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าใหญ่มากเท่า2 ปอนด์เลย แต่ว่าที่ของน้องสั่งมาเนี่ยคือ3 ปอนด์แต่ว่ามันก็จะเล็กมากกว่านี้อีกด้วย แล้วอันนี้คือเขาให้หมวกให้อะไรมาครบครันเลย แต่ของน้องแกต้องซื้ออีกนอกนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าคือมันคนละร้านกันนะเนาะก็เลย ไม่เหมือนกันนะคะ จะประมาณนี้เลย แล้ว หน้าเค้กของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ แทนแทนแทน
แคนอะไรคะ
อะไรคะ
อะไรคะ
สาวงามตักน้ำชุบนะคะทุกคน นี่น้องเขาก็กำลังแกะ อุ้ยตัดเลยเหรอน้อง <laughs> ไม่เสียลายหรอคะ
ตัดเลยแหละไม่
สวยนะเนี่ย แกะดูเค้กของขวัญวันเกิด
จวนเตียวมายัง
อ๋อ เขาจะต้องให้ถอดออกมาทางนี้เนาะ
ใช่ไม่ต้องถอดก็ได้คือมันใหญ่เกินอ่ะ
ว้าวสวยมากเลยอะ ว้าว สวยมาก สวยมาก ดูจากตรงนี้นี่สวยมาก เอาปิดไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวถึงเวลาค่อยเป่าเอาก็ได้เนาะ เพราะว่าเห็นเท่านี้ก็รู้แล้วว่าสวยแล้วนะคะ นี่
ยังกินไม่ได้นะ
ยังกินไม่ได้ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม เป็นหม้อของหมูกระทะนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่จังหวานจังหวาน
มัน น้ำดีน้ำดี
<laughs> กดนิดหน่อยล้ำดี <laughs> หมูกระทะสีดำดีใช่ไหมคะ <laughs> ล้ำดีอร่อยนะคะ
น้ำดี
ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่น้องเขาก็จะเริ่มปักเทียนแล้วนะคะ ก็คืองานวันเกิดของเขาเนาะ
เออออกมากำ ออกไปกำ
ลูกๆหลานๆน้องๆก็คือมากันเยอะมาก
ที่เราหน้าเขาที่ถ่ายคุณว่านะ
มาเลยเงียบมาเลยจะรู้นะ
แต่มันเสียเพียงเพียงนี่เนอะ
อย่ามาเสีย
อยู่นี่แหละเฮ้ยมาอยู่เนี่ย
อ่ะอยู่มาอยู่จำปีนี่
เรียกคนในครอบครัวมาทั้งหมดนะคะ
มาอยู่จากปีนี้กันอยู่เนี่ย
จะไม่น่า
มันหนังจะไม่น่าเลย
อยู่ดีๆอย่าเปี้ยวโหฉุกเข้ามาในเคียงหนึ่ง
กำหัวน้องมาสมาสู้กันเดี๋ยวมา
ลุกขึ้นมานาลำพิษเต้มึง ทลาย ทลาย
ถ่ายรูปก่อนที่จะเป่าเค้กนะคะ นี้น้องจ๋ามพองของเราก็เริ่มที่จะจุดเทียนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ยิ้มหน่อย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพรเลยค่ะ
Happy birthday to you ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
เป่าเด้อ
โอ้ นี่น้องเขาก็เริ่มตัดเค้กแล้วนะคะ อันนี้คือเค้กที่น้องเขาสั่งมาเองเลยเนาะ
หนูปันพัดจองตังก็หนึ่งมาหนังก็ไม่ใช่เรื่องพระเจ้า
ของวัววินกัน เออกำที่ไรเจ็ดเจ็ด
เออกำโอ้ติด
ของหนูเอาก่อน
โอ้สวยงามมาก
เออกำก็ได้ ใหญ่นะกา พระเจ้าก็เนี่ย
ที่ต่างว่า
พระเจ้าตาหวานปันก็เนี่ย
โอ้ เค้กได้ถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่เลยเค้กที่น้องเขาสั่งมานี่น่าอร่อยมาก
น่าอร่อยมาก
ตัวหนู
เจอมือ เลอะ
หนูหน้าหนู
เลย ปกติค่ะปกติตอนนี้
อุ้ย สภาพนะคะ ตกใจ อุ้ยดีๆก็ได้มันเลอะชนะเธอดูดี
อุ้ย <laughs> เป็นวันเกิดเนาะเราก็ต้องนิดนึงตอนนี้คุณแม่ก็จะผูกแขนให้กับน้องจามพองแล้วก็พร้อมที่จะอวยพรให้กับน้องจามพองนั่นเองนะคะทุกคน คนในครอบครัวเนาะก็จะมาอวยพรให้กับน้องจามพองแล้วก็พร้อมกับผูกแขนด้วยนะคะ
ไปไหมเลี้ยงไงนี่ถามพ่อ